บทความทางการเงิน ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย นำเสนอโดย สหกรณ์ออมทรัพย์ รพช จำกัด การเป็นหนี้ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายเสมอไป เพราะบางครั้งเราอาจต้องใช้เงินเพื่อซื้อสินค้าและบริการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและอนาคต แต่ยังมีเงินไม่มากพอในตอนนี้ เช่น บ้าน การทำกิจการส่วนตัว ซึ่งหลักการสำคัญในการตัดสินใจเป็นหนี้คือ ควรเลือกก่อนหนี้ดี ซึ่งได้แก่ หนี้ที่จะสร้างอนาคตหรือความมั่นคงระยะยาว และหลีกเลี่ยงการก่อหนี้ที่พึงระวัง ซึ่งได้แก่ หนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เพิ่ม หรือไม่ได้ช่วยเพิ่มความมั่นคงทางการเงิน เช่น หนี้เพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นต้น เพราะเมื่อเป็นหนี้แล้ว เรามีหน้าที่ต้องใช้คืนเงินต้นรวมถึงดอกเบี้ย ค่าปรับ และค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จะตามมาทั้งหมด หนี้ดี หนี้ที่สร้างรายได้หรือสร้างความมั่นคงในอนาคต เช่น หนี้สร้างอนาคต เป็นหนี้ที่ทำให้เรามีโอกาสได้เรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น มีงานทำ หรือมีโอกาสก้าวหน้าในงานมากขึ้น หนี้เพื่อการประกอบอาชีพ เป็นหนี้ที่สร้างอาชีพให้แก่เรา และทำให้เรามีรายได้เพิ่มสูงขึ้น เช่น กู้เงินเพื่อซื้อคอมพิวเตอร์มาทำงาน ซื้อเครื่องมือการเกษตร หนี้เพื่อความมั่นคงระยะยาว เช่น การมีบ้านเป็นของตัวเอง จะทำให้เราไม่ต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน แต่มาจ่ายค่าผ่อนบ้าน ทำให้มีทรัพย์สินส่วนตัวเพิ่มขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไป บ้านที่เราซื้อก็มักจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น หนี้พึงระวัง หนี้ที่ไม่สร้างรายได้ในอนาคต เช่น หนี้จากการฟุ่มเฟือย เป็นหนี้ที่สร้างความสุขเพียงชั่วคราว ไม่สมเหตุสมผล และไม่ได้สร้างรายได้หรือความมั่นคงให้แก่เราในระยะยาว หนี้ที่มีมากเกินกำลัง เช่น กู้เงินซื้อบ้าน หรือซื้อรถที่แพงเกินไป กู้ซื้อคอนโดหลายแห่งพร้อมกัน ผ่อนไม่ไหวจนต้องขายหรือถูกยึดในที่สุด ซึ่งจะเห็นได้ว่า หนี้ดีก็อาจเป็นหนี้พึงระวังได้ หนี้อันตราย หนี้ที่เกิดจากการนำเงินไปใช้กับสิ่งที่มีความเสี่ยงสูง ที่จะไม่ได้รับเงินคืน หรืออาจเป็นสิ่งผิดกฎหมาย จึงเป็นหนี้ที่ต้องละเว้นเด็ดขาด เช่น หนี้ที่เกิดจากการพนันเสี่ยงโชค หนี้ที่ไปกู้ลงทุนผิดกฎหมายเช่นแชร์ลูกโซ่ ข้อสังเกต สัดส่วนการผ่อนชำระหนี้ทั้งหมดในแต่ละเดือน ไม่ควรเกินหนึ่งในสามของรายได้ต่อเดือน นอกจากนี้เมื่อคิดจะก่อหนี้ต้องมีการวางแผนและบริหารจัดการเงินที่ได้มาให้ดี เพื่อให้สามารถชำระคืนหนี้ได้ตรงตามเวลา และบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งใจได้ โดยไม่สร้างภาระจนเกินตัว และอย่าลืมอ่านสัญญารวมทั้งเอกสารอื่นๆ ให้เข้าใจอย่างถี่ถ้วน ก่อนทำสัญญาสินเชื่อ ความสามารถในการผ่อนชำระ หากเรามีหนี้มากก็ต้องเสียดอกเบี้ยจำนวนมาก และถ้าภาระหนี้ที่ต้องผ่อนจ่ายในแต่ละงวด มากเกินกำลังชำระหนี้ของเรา ก็อาจไม่มีเงินจ่ายตามกำหนด หรือที่เรียกว่าเกิดการผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งเราอาจต้องจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดนัด ซึ่งแพงกว่าดอกเบี้ยปกติ และค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่น ค่าติดตามทวงถามหนี้ รวมถึงเรื่องอื่นๆ เช่น ความทุกข์ ความเครียด ว่าจะหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ที่พอกพูนขึ้น นอกจากนี้ ประวัติทางการเงินของเราก็จะเสีย ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาในการขอสินเชื่อครั้งต่อไป หรือเรื่องอาจบานปลายออกไปอีก เช่น อาจถูกฟ้องล้มละลายได้ ดังนั้น สิ่งที่ควรจำให้ขึ้นใจ และนำมาใช้ทุกครั้งก่อนตัดสินใจเป็นหนี้ก็คือ ควรพิจารณาว่าเรามีความสามารถในการผ่อนชำระมากน้อยแค่ไหน ซึ่งสัดส่วนการผ่อนชำระหนี้ทั้งหมดในแต่ละเดือน ไม่ควรเกินหนึ่งในสามของรายได้ต่อเดือน เพื่อให้เราไม่มีภาระหนี้และความหนักใจมากเกินไป รวมทั้งมีเงินใช้สำหรับเรื่องอื่นในชีวิต เช่น ออมเพื่อวันข้างหน้า ซื้อสินค้าและบริการที่จำเป็นต้องใช้ในปัจจุบัน